สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกคนเป็นจั่งใดจ้าสบายดีบ่ช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ หลังจากที่ Phennapha ห่างหายไปโดนมื้อนี้สิมาเฮ็ดคลิปหยังจะบอกว่า Phennapha จะมาเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับต้นกล้วยไม้นะคะบ่ได้ว่าสิมาเล่าเรื่องอีหยังดอกพ่อแม่พี่น้องฮู้อยู่ว่าทุกคนน่ะต้องคิดฮอดแล้วก็ต้องคิดว่า Phennapha หายไปไสจริงๆแล้วก็เฮ็ดงานนะคะ สุขภาพช่วงนี้ก็ถามว่าดีบ่ก็บ่ค่อยดีปานใดค่ะ แล้วก็บ่ค่อยได้ลงคลิปนี่โดนแล้วก็หวังว่าทุกคนบ่ได้ลืมกันนะคะ ตอนนี้ Phennapha ก็ซื้อกล้วยไม้มาหลายต้นเลย หลังจากที่ออกหลายๆคลิปไปที่เกี่ยวกับว่าเฮ็ดกล้วยไม้ดูแลจั่งใดนะคะสิบอกวิธีการง่ายๆ เวลาเราซื้อกล้วยไม้มาเฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิงาม เดี๋ยวจะบอกค่ะละค่ะเป็นกล้วยไม้ที่ Phennapha ซื้อมานะคะ มีอยู่9ต้น เพราะว่าต้นเก่าเนี่ยเพลี้ยมันกินก็บ่รู้ว่ามันเกิดจากหยังพ่อแม่พี่น้องซื้อมาประมาณโดนแล้ว แล้วบัดทีนี้เพลี้ยก็กินตรงใบ นี่ก็คือ Phennapha ซื้อมาต้นละ6ยูโร99นะคะ นี่เห็นบ่คะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวสิเอาให้เบิ่งค่ะ ดอกสวยงามเลย แต่ว่าวิธีการรักษานั่นมันสิยากจักหน่อยนะคะ ถ้าเฮาบ่รู้วิธีตอนแรก แต่ถ้าเฮารู้วิธีที่ถูกต้องแล้วมันก็จะง่ายมากขึ้น เฮาซื้อมาเขาก็จะมีพลาสติกคลุมแบบนี้นะคะ แล้วก็เฮาสิเตรียมหยังแหน่เฮาก็จะต้องเตรียมกระถางพ่อแม่พี่น้อง เตรียมนี่นะคะ เดี๋ยวจะบอกกรรไกรแล้วก็อ่างน้ำแบบนี้นะคะ นี่คือ3อย่างที่เฮาจะต้องเตรียมพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยว Phennapha จะพาไปเฮ็ดเห็นบ่ค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นกล้วยไม้ที่รากมันแห้ง เนี่ยเฮาซื้อมาจากร้านเฮาสิเห็นว่ารากมันแห้งเฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิงามคงทนอยู่กับเฮาเนี่ยสมมุติว่าพ่อแม่พี่น้องเห็นอันใดที่มันบ่งามก็เด็ดออกนะคะ เด็ดออกเลย เขาก็สิดามไว้2กิ่งให้เฮาแบบนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องแล้วเฮาก็ต้องใช้กรรไกรตัดรากออกตรงนี้ค่ะ ตัดออกเลยนะคะ แล้วเฮาก็นำไปแช่น้ำนะคะ สักประมาณ5นาทีพ่อแม่พี่น้อง และรับรองว่าที่เฮาแช่ไปเฮาจะเอาลงกระถางแบบนี้ ถ้าเป็นหน้าหนาวในช่วงนี้ของประเทศลักเซมเบิร์กนะคะ จะบอกว่า คุณจะต้องแช่น้ำ5นาทีแล้วก็รดน้ำ1ครั้งต่อสัปดาห์เพราะว่าอากาศมันหนาวค่ะบางเทื่อมันติดลบนะคะพ่อแม่พี่น้องก็สิเห็นได้ว่าเขากำลังดูดน้ำอยู่แบบนี้นะคะ นี่ใส่เวลาประมาณ5นาทีเท่านั้นค่ะ พ่อแม่พี่น้องก็สามารถล้างใบเขาได้นะคะเทื่อมันมีฝุ่นมีหยังติด และอย่าลืมว่าต้นกล้วยไม้นะคะ เขามักแสงรำไรจักหน่อยพ่อแม่พี่น้องก็จะต้องตั้งไว้ริมหน้าต่างแบบนั้นนะคะ นี่ค่ะ ครบ5 นาทีแล้วก็ยกขึ้นนะคะ ใส่กระถางเลยค่ะ แบบนี้นะคะ เห็นบ่พ่อแม่พี่น้องก็สิเห็นว่ามันง่ายขนาดเลย แล้วเราก็จะเห็นได้ว่าต้นกล้วยไม้เฮานี่สวยงามขนาด เอาไปมอบให้คน คนก็มัก เอาไว้บ้าน บ้านก็มีโชคนะคะ นี่ก็สิบอกว่าเฮานำไปตั้งตรงหน้าต่างกันค่ะ ตามมาเลยเฮาก็จะเอาไว้ตรงหน้าต่างแบบนี้นะคะพ่อแม่พี่น้อง ก็จะเห็นได้ว่าเขามักแสงรำไรเพราะตอนเช้ามาเฮาก็สิเห็นว่า แสงก็จะเข้ามาแล้วก็รับกับต้นกล้วยไม้นะคะ ต้นกล้วยไม้เป็นต้นไม้ที่ประดับอยู่ในบ้านแล้วก็มีความสวยงามนะคะ นี่ก็สิเห็นได้รากเขาสดชื่นมากยิ่งขึ้นนะคะ แบบนี้ล่ะค่ะพ่อแม่พี่น้องเฮ็ดง่ายๆค่ะ ฉะนั้นนะคะ การดูแลกล้วยไม้ของ Phennapha เป็นวิธีเคล็ดลับที่ง่ายมากๆเลย หลายๆคนเนี่ยซื้อต้นกล้วยไม้มาจากร้านซื้อได้ง่าย แต่ว่าการดูแลรักษาน่ะมันยากเด้พ่อแม่พี่น้อง ถ้าบ่รู้วิธีถ้าได้วิธีจาก Phennapha ไปแล้ว คุณก็สิบอกว่าโอ้ยคือง่ายแท้แล้วก็ดอกจะออกสวยแบบนี้บ่มีร่วงเลยนะคะ หลายๆเดือนที่ Phennapha สังเกตเวลาเอาต้นกล้วยไม้มาสิอยู่ประมาณ 4-5 เดือนจั่งสิร่วงพ่อแม่พี่น้องอันนี้เว้าเรื่องจริงนะคะ ก็มีหลายๆคลิปที่ออกไปกะหวังว่าทุกคนคงสิมีความสุขแล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่มีประโยชน์ให้กับทุกคนที่รับชมเมียฝรั่งลักเซมเบิร์กคนนี้นะคะก็อย่าลืมติดตามช่องเมียฝรั่งลักเซมเบิร์กแล้วก็กด Subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้กันได้เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ